สวัสดีค่ะ วันนี้มีพัสดุมาส่งแล้วนะคะ เป็นพัสดุจาก ร้านพี่ไอซ์นะ เราไปเล่นน้ำมา แต่ว่าเล่นเสร็จแล้วแหละ จากร้านพี่ไอซ์นะคะ ไอซ์สกุชชี่ช็อปเข้าไปดูกันได้นะ พี่เขาใจดีแล้วขายของถูกมากเลยนะ นี่นะคะก็เป็น ใจอยู่นะจ๊ะ รูปหัวใจด้วย แล้วก็ชื่อที่อยู่นะ แล้วก็เป็นแบบว่าลงทะเบียน แล้วก็จะมีสติกเกอร์ติดมาแล้วมันก็หลุดนะคะ ด้านหลังก็เขาแพ็คของได้ดีมากเลยนะ อันนี้เป็นสกุชชี่ แล้วก็ อะไรอะ Open ระวังตัดโดนของนะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะ โอเคก็ ตัดแบบนี้เลยถึงจะไม่ได้โดนของ วันนี้เราใจดีให้ดูร้านนะคะ เอาไปดูร้านที่เขาได้ใน IG นะ ใน YouTube ที่เขาก็มีนะคะแต่จำชื่อ channel ไม่ได้ พี่ไอซ์นะ ไม่ตื่นเต้น วันนี้จะอัปเดตหลายพัสดุหน่อย วันนี้มีมาส่ง3พัสดุด้วยกัน เมื่อวานก็มีมา วันนี้ก็มีมา นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นของแถมนะคะ ขอบคุณนะก็จะมีเป็น ยางลบนะคะ แล้วก็ลูกอม แล้วก็ มีคู่เทปลายน่ารักมากเลยอ่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูของที่สั่งกัน นี่ พี่ไอซ์อะไรมันสวยอ่ะ ดีใจ ก็จะมีเป็น เฮ้ย ขนมปังดาวนะคะ นิ่มอ่ะ แต่ไม่สโลนะ ต่อไปก็จะเป็น มีเดียมแพนด้านะคะ นิ่มมากอ่ะ หอม แล้วก็จะเป็น มินิ ยิ้มแบบเนี้ย แล้วก็จะเป็น นี่เลยคิตตี้ มีตำหนินะคะ อันนี้แรนะ แรนะ แต่ว่ามันแข็งอะ แล้วก็จะมีเป็น มีเดียมบัน มีตำหนินะคะ เดี๋ยว ขอดึงออกเลยละกัน โอเค น่ารัก บางดาวก็น่ารัก อุ้ย เนี่ยเราชอบอันเนี้ย แต่ว่ามันแข็งนะคะ คือของที่ได้มาก็มีเท่านี้นะ แล้วก็ มีอีก2พัสดุนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวนะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเราดูคลิปหน้านะคะพัสดุอีก2พัสดุ เราดูคลิปหน้านะคะ แล้วก็อันนี้สวยมากเลยสำหรับดราก้อนบอลนะคะ เอาข้อคลิปนี้ไม่ดีนะต้องขอโทษด้วยนะคะ กดไปที่ช่องบุญทัน กมลแล้วจะได้ดู รีบพวกพัสดุแล้วน่าจะได้รู้ว่าร้านไหนขายถูกและแรนะคะบ๊ายบาย